สวัสดีค่ะ khaothiipp นะคะ วันนี้จะมารีวิวที่เราไปฉีดวัคซีน astrazeneca มานะคะ หรือว่าที่เป็นวัคซีนของอะไรนะ COVID-19 ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นก็คือเราอายุ 28 แต่ได้วัคซีนแอสตรานะคะ ก็คือเนาะประเทศไทยไม่สามารถเลือกวัคซีนเองได้เลย ขอย้ำนะคะว่าวัคซีนที่ดีจริงๆก็คือมีประสิทธิภาพป้องกันการติดเชื้อจากตัวเองแล้วก็แพร่เชื้อสู่ผู้อื่นแล้วก็ไม่ทำให้เราป่วยรุนแรงหรือตายได้นะคะ อันนั้นคือวัคซีนที่ดีค่ะ ไม่ใช่ว่าวัคซีนที่ไม่มีทางเลือกแบบนี้นะคะ อ่ะไปดูกันว่าที่เราไปฉีดมาจะมีเอฟเฟกต์ยังไงอะไรยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อโชว์ SMS นะคะ เราก็จะเดินเข้ามาค่ะ ทางด้านซ้ายมือมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่นะคะ แล้วจะพาเราไปวัดความดันตอบแบบสอบถามค่ะ
รีวิวค่ะ อันนี้เป็นคิว เมื่อกี้มีวัดความมีกรอกประวัติวัดความดันเหมือนเราเป็นความดันต่ำใช่ปะเขาก็ถามว่า แล้วเขาก็พาไปหาหมอ แล้วเขาก็ถามว่า ปกติเป็นคนความดันต่ำอยู่แล้วหรือเปล่าครับ เราก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วก็ถามว่าเวียนหัวหน้ามืดอะไรไหม ก็แค่นั้น แล้วเขาก็ปล่อยเรามา ซึ่งก็ไม่ได้คัดกรองอะไรมากมาย ก็คือมาจุดที่ 4 เพื่อรอฉีด อันนี้เซ็นทรัลพระราม 9เอกสารต่างๆก็จะตามนี้ เพิ่มเติมก็คือเตรียมน้ำมากินนะคะ แล้วก็เขาให้จำเลขเก้าอี้ที่นั่งตรงนี้ว่าเป็นเลขอะไร แล้วก็รอฉีด เก็บเอกสารไปแล้ว ลืมบอกเมื่อกี้คือถามพนักงานที่วัดความดันใช่ป่ะว่าวันนี้ได้เป็นวัคซีนอะไรคะ เขาบอกว่าเป็นแอสตราค่ะ ก็จะมาดูกันนะคะว่าเป็นแอสตราเลยไหมฉันได้นั่งเก้าอี้ที่9 9ใช่ไหม ถูกไหม ถูกแล้ว ตอนนี้ขยับมาที่เก้าอี้รอฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็คือให้นั่งรอเวลาแล้วก็จะมีพยาบาลเอาวัคซีนมาให้แต่ละโต๊ะจุดฉีดนะคะ โอ้ my god พี่ข้างหน้าเขาจะฉีดแล้ว เสร็จแล้วต่อไปจะตาเราแล้ว โอ้ my god
เอาแล้วนะ
ชื่ออะไรคะ
นารินีค่ะสุขแสวงค่ะ
แพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ อันนี้วันนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็น astrazeneca
อ๋อโอเค แต่มาเป็นหลอดแล้วไม่เห็นขวดใช่ไหมคะว่า
เป็นหลอดมันจะเป็นขวดค่ะขวดหนึ่งจะได้ประมาณ11คนก็คือเป็นแบบเนี้ย11เข็ม
อ๋อ ได้ค่ะ
ก็คือล็อตนี้ก็คือได้หนึ่งขวด
ค่ะ
ขวดเดียวกัน
อืม
ขยับมาข้างหน้าอีกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รบกวนจับผมไว้นิดนึงนะ หลังฉีดนะคะถ้ามีอาการปวดเมื่อยนะ อย่าเกร็งนะคะเจ็บนะ หลังฉีดถ้ามีอาการปวดเมื่อยหรือว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้อะค่ะทานยาพาราได้นะพารา500 มิลลิกรัมนะคะ ปวดอยู่ไหม
ไม่ แค่สะดุ้งตอนที่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อาใช่ค่ะมันจะรู้สึก เดี๋ยวรอสังเกตอาการครึ่งชั่วโมงนะคะ
ได้ค่ะ
ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านได้
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะมาลุ้นกัน ว่าฉันจะรอดไหมต้องรอดแหละ แล้วเขาก็ให้มานั่งรอตรงจุดนั่งรอนะคะก็คืออะไรวะตอนแรกมันมีคนอ่ะแล้วทำไมฉันอยู่คนสุดท้ายแล้วอ่ะงงอ่ะ ไม่มีคนอ่ะ หล่อนปะ <laughs> วัคซีนไม่ได้ทำให้คนบ้าหรอกเพราะเราเป็นบ้าอยู่แล้ว อืม อันนี้บรรยากาศที่นั่งรอนะคะส่วนข้างบนจะเป็นที่ฉีด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนั้นสุดท้ายสังเกตอาการ ระหว่างนั่งรอก็รีวิวอันนี้ละกันงงมาก คือแบบดูข้อ2ดิคุณเคยมีประวัติแพ้วัคซีนโควิด-19 หรือส่วนประกอบในวัคซีนหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวก็ในเมื่อฉันไม่เคยฉีดอะแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงวะ เออตอนแรกเราก็ไม่ติ๊กใช่เปล่าแล้วเราก็ถามคนนั้นน่ะเออ คนที่แบบมาให้ความปรึกษาอะไรเงี้ยตอนกรอกอะเขาบอกว่า ประมาณว่าแบบ ถ้าไม่แพ้ก็ติ๊กไม่ใช่สิครับอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยแล้วก็แบบอ้าวอะไรวะก็กูไม่เคยฉีดกูจะรู้ได้ไงว่ากูแพ้ไม่แพ้ถูกเปล่า อืมประมาณนี้แหละ ตอนนี้ฉีดไปแล้วเป็นเวลา15นาทีไม่เห็นอะเออก็คือแบบ รู้สึกง่วงๆหรือว่ามันนั่งเฉยๆก็ไม่รู้มันเลยง่วงๆอะ มึนๆนิดหนึ่งแต่ก็ง่วงเคลิ้มๆจะหลับ เกือบหลับแล้ว <laughs> มารีวิวค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็คือจะได้เอกสารอันนี้มา ก็คือจะบอกว่า เราชื่ออะไรเลขที่บัตรประชาชนบลาบลาบลาแล้วก็ฉีด โดยหน่วยบริการอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์นะคะ ที่เซ็นทรัลพระราม 9 แล้วก็จะมีบอกว่าเราได้ฉีดวัคซีน astrazeneca นะคะ SBS แล้วก็ล็อตใดๆก็จะบอกมา แล้วก็จะมีชื่อผู้ฉีดวัคซีน แต่เราก็เห็นว่าเพื่อนน่ะที่มาฉีดเมื่อวานน่ะ ก็เป็นชื่อคุณคนนี้ เราก็เลยอยากรู้ว่า เขาปริ้นออกมาเป็นชื่อคนเดียวกันหมดเลยเหรอ ทั้งๆที่คนฉีดคนละคนอย่างนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ยังไง แล้วก็เขียนว่าเวลาที่ฉีดวัคซีนก็คือ 15:36 แล้วก็รอดูอาการถึง 16:06 นะคะ ต่อไป ตรงช่องที่แบบควรมารับวัคซีนครั้งต่อไปอ่ะ เขาไม่ได้เขียน แล้วยังไงอ่ะ แล้วเราได้ฉีดกี่เข็มนะ <laughs> แต่ก็คือได้ยินว่า เดี๋ยวเขาจะมีแจ้งทาง SMS เหมือนเดิม ประการราชนีค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นลานจอดรถโล่งๆ มีบอร์ดให้ถ่ายรูปต่างๆ ตามนี้ค่ะ กลับบ้านได้ บาย รีวิวนะคะ ผ่านไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่ฉีดแล้วเรานั่งรอครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ เราง่วงมาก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  ง่วงมาตลอดเวลา แล้วเราก็ไปกินข้าว แล้วเราก็เดินในห้าง แล้วเราก็ยังง่วงอยู่ ตอนนี้ก็ง่วง แต่ตอนกินข้าวอ่ะ ก็เริ่มแบบว่าแบบยกแขนกินข้าวอ่ะ ก็คือเริ่มปวดตรงที่ฉีด แต่ แล้วมันก็พอไปเดินมันก็ไม่ได้ปวดตรงที่ฉีดอะไรมาแค่แบบตึงๆอะไรเงี้ย แค่เหมือนแบบว่าเหมือนโดนฉีดโดนทำอะไรมาที่แขนอะไรแค่นั้น แต่ตอนนี้คือ เริ่มแบบปวดตัว แล้วก็ง่วง แล้วก็แบบอยากจะแบบหลับไปเลย ก็คงต้องไปนอนแล้วแหละ บาย
สรุปที่กลับมาที่บอกจะไปนอนใช่ไหมคะ ก็คือ ไม่หลับ โอ๊ย ตาโหลมาก คือง่วงมากๆๆแต่ไม่หลับก็เลยตัดสินใจแบบนอนกลิ้งไปกลิ้งมาจนประมาณ 3 ทุ่ม เริ่มแบบว่าเริ่มตัวรุมๆก็เลยรีบไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวแบบจะเป็นไข้แล้วอาบน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยพอไปอาบน้ำ ปกติอะเราไม่เคยใช้น้ำอุ่นเลยตั้งแต่ อะไรอะ ตั้งแต่หน้าร้อนมาใช่เปล่าแต่อันเนี้ยต้องใช้แล้วก็รู้สึกหนาวรู้สึกแบบอยากรีบอาบน้ำให้เสร็จอะไรงี้พออาบน้ำออกมาแล้วก็รีบแต่งตัวแล้วก็จะมานอน แล้วก็ตามนั้นจ้ะ แล้วก็รู้สึกเริ่มปวดหัวแบบมีจี๊ดๆขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ปวดมากอ๋อลืมบอกกลับมากินยาประมาณ
ก็คือพอรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกไม่ได้เป็นไรแต่ก็รู้สึกไม่สบายตัวก็เลยกินยาพาราไป1เม็ดตอน1ทุ่ม ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรง่วงก็ไม่นอน <laughs> แล้วก็คึกมากแล้วก็ดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ตอนเนี้ย เนี่ย ประมาณนี้แหละ
รีวิวขณะนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ตอนแรกวัดไข้ตอน 3 ทุ่ม 36.7 ตอนนี้วัดใหม่เป็น 37.2 น้องค่อยๆขึ้นมาแล้ว เขาก็เริ่มหนาว เริ่มตัวรุมๆ ตอนนี้ได้ห่มผ้าเป็นที่เรียบร้อย ปกติเป็นคนขี้ร้อน เราจะผ่านคืนนี้ไปให้ได้
ตื่นเช้ามาประมาณ 9 โมงนะคะ ไข้ขึ้นไปประมาณ 37.9 จ้า อันยอง ตอนนี้มารีวิวความคืบหน้านะคะ โอ้ กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ ความคืบหน้าก็คือวันนี้ตอน สองทุ่มยี่สิบ แล้วเนอะ ประมาณวันที่ 21 จะประมาณทำไมวันนี้วันที่ 21 จริงค่ะ เอ้ย วันที่ 11 อ๋อ เล่นมุกปะเนี่ย ก็คือจะมารีวิวว่าที่เมื่อวานรีวิวค้างไว้ว่าเรา ง่วงแต่ไม่นอน คึกมาก ยังไม่ค่อยปวดหัวที่แบบบอกว่ามีแบบเริ่มร้าวที่ท้ายทอยขึ้นมาใช่ไหม พอหลังจากนั้นค่ะทุกคน คือปวดหัวมาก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  ปวดหัวอย่างเดียวไม่พอนะ ปวดแบบปวดแขนนี้ที่ข้างนี้ใช่ไหม ปวดแขนซ้าย ร้าวไปแขนขวา คือร้าวไปยันกระดูกข้างใน คือร้าวไปหมดเลย คือปวดมากมากมาก คือแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามันปวดมากจริงๆ คือแบบ โอ้ คือแบบเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าคนที่อายุต่ำแบบอายุน้อยอะ ผู้หญิงที่อายุน้อยอะ ไม่ควรฉีดตัวนี้ว่าเอฟเฟกต์มันจะเยอะอะ มันแบบ มันเยอะจริงๆ ก็คือเหมือนแบบพอประมาณเที่ยงคืน เราก็เริ่มรู้สึกแบบคลื่นไส้ อยากจะอ้วก แต่ก็ไม่อ้วก เหมือนแบบคลื่นไส้ แล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มหิว หิว แต่ก็ไม่ได้อยากกินนะ เหมือนแบบท้องมันแบบ เหมือนน้ำย่อยมันออกมา ท้องมันหิวอะ แล้วก็พอหิว แล้วก็คลื่นไส้ เหมือนมันตีกันอย่างเงี้ย แต่ก็ คลื่นไส้ แต่ก็ไม่ออก ทำยังไงก็ไม่ออก แล้วพอได้แล้วก็นอน นอนจนแบบว่า นอนทุกท่า หันซ้ายหันขวา คือแบบหันจนไม่รู้จะหันยังไงแล้ว คือมันปวดมากมากมากจริงๆ ปวดจนนอนไม่หลับ เป็นยังไง คือแบบความทรมานที่แท้ทรูเป็นยังไง คือรู้เลยจ้ะ คือแบบ เพราะว่าเหมือนไข้มันเริ่มขึ้นนี่มั้ง แล้วรู้สึกตัวได้ว่าแบบว่า มานอนตอนช่วงประมาณแบบตีสี่ตีห้าแล้วมั้ง เพราะว่า
ตอนที่แบบพอตอนเช้าอะเหมือนห้องมันก็สว่างใช่เปล่ามันไม่เหมาะกับการนอนอะมันก็ทำให้เราเหมือนแบบหลับไม่สนิทอะแล้วมันก็เลยรู้สึกถึงความปวดหัวว่ามันแบบ ตุบๆๆ เหมือนแบบว่าเส้นสมองตรงเนี้ยมันแบบมันตุ๊บๆๆๆๆอย่างเงี้ยคือปวดมากๆคือแบบมันได้ยินเสียงเลยอะว่าแบบ เสียงแบบเสียงมันบีบตัวอะคือน่ากลัวมากเหมือนเสียงนาฬิกาอะที่บ้านใครมีนาฬิกาเข็มอะจะรู้เลยว่ามันจะดังไงมันจะติ๊ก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 อย่างงี้ใช่เปล่าเสียงแบบปวดหัวเป็นอย่างนั้นเลยจ้ะคือแบบ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่า ตอนเช้าเราอะตื่นมากินยาหรือเปล่า เหรอตอนเช้าตื่นมากินยาเห็นเปล่าสะลึมสะลือคือแบบไม่รู้ตัวว่าตื่นมากินยาแล้วตอนเช้านี่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือที่คนไปฉีดวัคซีนใช่เปล่าต้องมีนี่จ้ะที่วัดไข้นี่ยี่ห้อเดียวกับน้องวีด้วยนะจ๊ะจะมาบุลลีไม่ได้ว่าแบบ ใช้ที่วัดไข้ปลอม คือใช้อันนี้ใช่เปล่าวัดไข้ตอนเช้าประมาณ8โมง9โมงอะไข้ขึ้นไปประมาณ 37.9 แล้วหลังจากนั้นเราก็กินยาพาราแล้วเราก็นอนแล้วเราก็ไม่ได้วัดต่อแต่คือแบบมันควรมีมากๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ เอานาฬิกามาใส่เพราะว่าจากที่แบบมันปวดหัวตุ๊บๆๆใช่เปล่าเราก็กลัวว่าหัวใจเราเต้นแรงไปหรือเปล่าเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเอานาฬิกามาใส่เพื่อแบบวัดดูไว้อะไรเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นก็หลับสลบไปเลยยันบ่าย 3:30กว่าจะตื่นคือเหมือนแบบ ที่เขาบอกอะไรนะเธอยาล้มช้างเหรอคือเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยคือแบบหลับไปแบบไม่รู้ตัว พอตื่นมาอีกทีหนึ่งก็คือบ่าย 3:30แบบสะลึมสะลือใช่เปล่าตื่นแบบยังไม่อยากทำอะไรยังไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบข้าวก็ยังไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ตื่นตัว แล้วพอหลังจากนั้นก็แบบค่อยๆค่อยๆตื่นมาทีละนิดละนิดละนิดแล้วเหมือนแบบไข้มันก็จะเริ่มมาอีกเราก็เลยรีบกินยา แล้วก็รีบไปอาบน้ำเพราะรู้สึกว่าเหมือนเมื่อวานอะไม่ได้สระผมแล้วไปฉีดแล้วกลายเป็นว่าแบบเหมือนมันมาหมักหัวทำให้หัวหนักอะยิ่งทำให้ปวดหัวมั้งไม่รู้ว่าคิดไปเองก็เลยอะไปสระผม พอสระผมอะก็รู้สึกดีขึ้นเบาสบาย แล้วพอตอนเนี้ยประมาณ สองทุ่มครึ่ง ตั้งแต่แบบทุ่มนึงเป็นต้นมาก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะกินยาไปด้วยมั้ง ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วจริงๆคิดว่าน่าจะจบแล้วนะอาการของเข็มแรก เข็มนี้ ก็ อ๋อมีอาการอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าที่เขาบอกว่าฉีดวัคซีนมาแล้วต้องกินน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ เพราะว่าปากมันจะแห้งมากนี่เราก็ลอกปากไว้เยอะแล้วเนี่ยลอกเป็นแผ่นๆเลย ทำให้ปากแห้ง มากๆ แล้วก็คือต้องกินน้ำเยอะๆเป็นลิตรๆแต่ซึ่งเราก็ไม่วันนี้ไม่ได้กินน้ำเยอะแต่เมื่อวานกินเยอะเป็นลิตรๆเลย นั่นแหละ ถือว่าน่าจะรอดแล้วนะสำหรับเข็มแรก แล้วก็มาลุ้นกันว่าเข็มที่2จะได้เมื่อไหร่ เพราะว่ายังไม่มี SMS ใดๆมาแจ้งและข่าวเมื่อเช้าก็มาบอกว่าอะไรนะ มีการเลื่อนการฉีดวัคซีนรอบนี้ไปอีก เนื่องจากกรมแรงงานบลาบลาอะไรก็ไม่รู้โทษ HR มั่วเมี่ยไปหมด ละไว้ในฐานที่เราเข้าใจแล้วกันนะปทท.ประเทศไทยนั้น <laughs> โอเค ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดต แต่ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือเป็นอะไรเพิ่มเติมก็คือจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยเหมือนเรานะ ขอให้ นั่นแหละ <laughs> ขอให้ปลอดภัย เลิกเข้า Twitter ค่ะ แล้วไม่งั้นจะเครียด <laughs> บาย ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 40 นะคะ ของวันที่ 12 ซึ่งเราไปฉีดวัคซีนมาวันที่ 10 นั่นเอง ก็คือเป็นเวลาประมาณ 46 ชั่วโมง และจะครบ 48 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งตอนนี้เรารู้สึกดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ก็คือเหมือนปกติ ก็คือไม่มีไข้แล้วอะไรแล้ว แต่ก็ยังมีปวดแขนตรงที่ฉีดอยู่ แล้วก็มีเมื่อคืนน่ะมีปวดตัวกรอบแกรบกรอบแกรบก็คือยังนอนไม่ได้เหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นผลกระทบมาจากที่เราแบบนอนนานจนบ่ายสามครึ่งของเมื่อวานใช่ปะ แล้วก็ทำให้เมื่อคืนก็เลยนอนไม่หลับด้วยหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลองดูคืนนี้อีกทีนึง แต่คือเมื่อคืนก็ยังปวดตัวอยู่นะ แต่ตอนเนี้ยรู้สึกโอเคขึ้นมากๆแล้ว รู้สึกเป็นปกติ ใช้ชีวิตได้ปกติ ไม่มีแบบว่าหายใจติดขัดหรือว่าเหนื่อยหรือว่าหอบใดๆ แล้วก็ไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้ปวดหัวแล้วค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในการรีวิวการฉีดวัคซีนของเรานะคะ astrazeneca นั่นเอง ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลย แต่ก็แบบว่ามันก็ต้องพูดหรอว่าใครได้ไปฉีดวัคซีนรอบนี้ก็คือขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ขอให้เราผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ทำไมวะ ทำไมฉีดวัคซีนต้องมาให้กำลังใจกันขนาดนี้ ใช่ปะ รู้อยู่เนาะ ประมาณนั้นค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปค่ะ